各位同学好สวัสดีครับ นักเรียนทุกๆท่านครับ ในภาวะที่โลกและประเทศไทยกำลังเผชิญกับการแพร่ระบาดของ COVID-19 ขอพวกเราอยู่บ้านกันนะครับ เพื่อหยุดเชื้อ ช่วงนี้มีประโยคต่างๆที่เผยแพร่กัน ที่หงหล่าซือคิดว่าน่าจะนำมาแปลเป็นภาษาจีน เพื่อสอนนักเรียน เช่น อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อตัวเอง อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ หรือเราอยู่ที่นี่เพื่อคุณ โปรดอยู่ในบ้านเพื่อเราเป็นต้นนะครับ หงหล่าวซือคัดออกมาทั้งหมด หก ประโยค แปลเป็นภาษาจีน และนำมาเป็นสื่อการสอนในวันนี้ อยากให้นักเรียนสามารถพูดเป็นภาษาจีนได้ครับ เริ่มจากประโยคที่หนึ่งครับ อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ 在家助国抗疫。在家助国抗疫。อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อตัวเอง 为自身，为抗疫，须在家。为自身，为抗疫，须在家。รู้นะว่าเหนื่อย 知道你累，知道你累。เราอยู่ที่นี่เพื่อคุณ โปรดอยู่ในบ้านเพื่อเรา我们为您而在这儿，请您为我们而在家。我们为您而在这儿，请您为我们而在家。หมอทำงานหนักที่โรงพยาบาลเพื่อคุณ ขอคุณพักอยู่บ้านเพื่อพวกเรา医生在医院为您而辛劳，请您也为我们而在家。医生在医院为您而辛劳，请您也为我们而在家。ร่วมส่งกำลังใจให้บุคลากรทางการแพทย์ เราจะร่วมฝ่าวิกฤตไปด้วยกัน同心为医护团队加油，我们共度难关。同心为医护团队加油，我们共度难关。ช่วงนี้ก็ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพกันให้ดีๆ อยู่บ้านกันนะครับ ขอภาวนาให้การแพร่ระบาดของ COVID-19 สามารถควบคุมได้ในเร็ววัน และขอให้ชาวโลกรวมทั้งชาวไทย กลับมามีชีวิตที่ปกติสุขเช่นเดิมในเร็วๆนี้ครับ อย่าลืมกด subscribe ที่ Channel ของหงหล่าซือ อีกทั้งกระดิ่งแจ้งเตือน และถ้าเป็น Facebook อย่าลืมกด follow และ see first นะครับ เพื่อที่ยามหงหล่าซืออัปเดตความรู้ใหม่ๆ นักเรียนจะได้ไม่พลาด พบกับหงหล่าซือในช่วงของการเรียนภาษาจีนครั้งต่อไป ภาษาจีนไม่ยากอย่างที่คิดครับ我们下次再见。